สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่สนงอยู่สำนักงานนะครับสิมาซ้อมกันอีกมื้อหนึ่งนะครับ ตอนนี้เทิงเวทีก็กำลังเตรียมการสิซ้อมกันนะครับ ช่วงนี้ต้องเร่งซ้อมแน่พี่น้องเพราะว่าใกล้สิได้ฮอดมื้อเปิดวงแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเข้มเข้มข้นขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็นัดซ้อมกันทุกมื้อนะครับสิได้ซ้อมกันทุกมื้อนะครับแต่นี้ต่อไปจนกว่าสิฮอดมื้อเปิดวงนะครับไปแล้วพี่น้องคลิปนี้จารย์ลอยสิพาไปเบิ่งผู้ใดมาฮอดแน่ผู้ใดมาแล้วนะครับเนาะไปไปดูกันเลยในสำนักงานเพชรลำเพลินครับ นี่อากาศร้อนเอ้าดีเหลือเกินอ๋อทางนี้ก็กินข้าวแม่ป่วงพาลูกๆกินข้าวไพลินน้อยสวัสดีค่ะ
กินต้นเห็ดตะไคร้
อืมน้องซ้อยสวัสดีค่ะ มามากินข้าวว่าสัน
แม่ว่ามีผู้นาง
โอ้อรชอนอ่อนแอน <laughs> ข้าวเหนียวข้าวเจ้ากินน้ำกันยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้มาและตัวเนี่ย
ว่า
ปาดปาดปาด
ตัวจังเห็น
อ้าวตาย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 
มาตัวจะได้เงินใส่กิน
อันบ่มามันสิเห็น
กินข้าวครับยังก็ได้จิ้มแขวบวยบวย
อ่ากะทิกินแล้วกะทิจิ้มแขวตัวมัน
โอ้
ค่าแขวเนาะ
เอาจังสั้นติ
เฮ็ดจังไดซั่นน่ะ
เออ
จิ้มลงแล้วก็สิกินคือเก่าตัว
โอ้
สิได้แนวกิน
เออเอาว่าไปจับขึ้นเล่นตลกนั่นสมอปีดีเนาะไม่ไงเนี่ย <laughs> เล่นอยู่บ่ตลกแม่
บ่
เล่นน้ำลูกเนี่ย
บ่
ฮะ
บ่
เว้ยเล่นน้ำเนี่ยผู้เฒ่าไปเล่นตลกมันม่วนตัวเห็นบ่พ่อใหญ่แหลมเราก็ยังเล่นเนาะเราก็เฒ่าแล้วพ่อใหญ่แหลมยังเล่นไหมแม่
อ๋อพ่อใหญ่แหลมเด้า
อืม
มาจักเท่าไหร่แล้วเนาะอันนี้บ่เคยเด่นจักเที่ย
เอา เอาจังซี่ขึ้นเบิ่งจักมื้อได้เป็นหยังแม่ขึ้นเบิ่งจักมื้อไหนแม่
เบิ่งจะถามเราที่เราเป็นหมอลำเจอว่าลูกขึ้นได้เป็นหมอลำ
ก็ยังว่า แม่เคยเป็นหมอลำบ่เอา
บ่ได้เป็นกับพ่อมันได้เป็น
อ้าวบัดได้ได้เลือดพอ
เป็นมันก็สิน้ำแนวพอมันตัว
โอ้น้องมิง
พมันแห้งเนาะ
น้องมิงได้เลือดพอ
อืม
แม่ลำบ่เป็นเลยติเอาจักหน่อยได้ไหม
บ่ บ่
หน่อยหนึงไหม
แต่เลี้ยงกล้วยเลี้ยงงัว
เอาสิบ่เป็นตลบ่บ่เป็นหมอลำเป็นตลกน้ำลูกแม่ปะแล้วลูกสิพาขึ้นจักจักอีพี่หนึงแม่คือว่า
ว่าจังไดล่ะ
อ้าวนี่ล่ะ
จักแนวเว้าเนาะ
นี่ล่ะจังซี่ล่ะได้เลยจังซี่ล่ะแม่เนี่ย
จักสิเว้าจังไดจักสิว่าจังไดคนจักสิฟัง
นี่บ่ทันได้เว้าซ้ำได้แล้วเนี่ย
เข้ามาซ้ำนี่คืนนั่นกูสิห้างกูทีนี้จากห้างหมอลำสูดอกกะสิว่าตัว
นี่ซ้ำนี่ก็ได้แล้วเด้เนี่ยซ้ำนี่ก็ห้าแล้วเออขึ้นไปด่าลูกด่าเต้านี่ก็ม่วนแล้วเด้
เออกันคิดว่ามันด่าไก่คันเขาว่าไก่หัวขวนโลด
เอาหัวได้แม่คนด่า
คันว่าเขาด่ามันมวน
ผู้เฒ่าด่านี่ม่วนได้แม่หัวขวนได้แม่เอออายุมันขวัญยืนแท้เด้ อันนี้คุณแม่น้องหมิงนะครับเพิ่นเข้ามาครับลูกชายลูกชายลาบ่แม่
ด่าก็อยู่นี่ละโกกก็อยู่นี่ละ
ผู้เดียวเลย
ได้ผู้เดียว
โอ้ย
เอาผู้เดียวแคนแคน
มุ่นขวัญตัวนี่
เฮ้ยจิกมุงใส่สักครั้งเนาะ
<laughs> จิกมุงใส่
บ่ได้รัวไหลไฟหมอดไปทางไหน
จิกมุงใส่กะคากปะนาบัดสิเว้าไหม
อันนี้เราบอกไปไปเรียงเลย
ฮะ
ต้นเรียงแล้วจนคือตัดอยู่นั่น
ตนคือลงมาเลยติโอ้โหด
เออ
จนจนแถวฮักคุณเดียว
ขนาดนี้แม่ แม่นติแม่
อ่า
สะพอบ่ยังจักเหลี่ยมเนาะจิ้มไม่หยังแขวบ่มีจิ้มไม่หยัง
บ่
<laughs> เจ้าสิจิ้มหยังกระทอดแขวเจ้าบ่มีแม่แม่
เอาก็เลี้ยงมันมีนั่นเอง
โอ้
ก็มองมันมีก็จะกินตัว
คอยว่าอะไรจะกินสิ้นแห้งยังวะ ข้าแขว
กินตัวหมูอยู่หั่นละตัวนึง
ลูกสาวมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ กินอะไร
ก๋วยจั๊บ
โอ
แม่ทำเอง้ค่ะ
แม่ทำ โอ้คุณแม่ทำมาด้วยใช่ไหม
แม่นค่ะ
โอ้ สองเงยน้องก็เลยได้กินก๋วยจั๊บ แม่เฮ็ดมาให้กิน หมอบักไงนึกตัวหัน อ่า
บ่แม่นหยังดอก
มาครับครับมา
ความปรึกษาเสี่ยวความเบา
กินอยู่บ่ก๋วยจั๊บพุ่นก๋วยจั๊บ
บ่บ่อยากก๋วยจั๊บ
บ่ค่าเขียวดอกก๋วยจั๊บมันบ่ได้จิ้มเนาะ
บ่ บ่อยากกินข้าวอิ่มแล้วสิมากินอีหยังหนูกะลักกะลอแต่ก็เจ้าตายบ่ตายก็สิบ่ฟังสิกินหนูไป
เออกินก๋วยจั๊บไปซื้อก็หายบาทนี่ไม่ใช่นี่มิงเอ้ยว่าแม่เจ้าเด้อมิง เออกินก๋วยจั๊บก็หายแม่
เจ้า สิมากินก๋วยจั๊บอีก ตายบ่ตายก็คุบคุ้มฟังเท่านั้นกินรู้ปะนี่
สร้างเป็น นี่ก๋วยจั๊บคุณแม่น้องเนิร์ดเนิร์ด น้องเนเน่ทำมานะครับโอ้เอาเอากินลูกกินอีกจักหน่อยสิได้ซ้อม มีก๋วยจั๊บมาด้วยวันนี้ ก๋วยจั๊บหมอน้อย เมียงเอ้ยเมียงเอ้ยมาแม่นะเมียงเอิ้นกินก๋วยจั๊บก็ให้วัดนี้
มาเอาไปยังบ่ได้ล้มบ่ได้ลุกข้านอีหยังบ่ได้ปวงได้ไข่อีหยังย่างก็สิจะย่างก็สิย่างไปตัวสิไปหาคนเขาอีหยัง
เนี่ย นี่จะว่าเจ้าเล่นตลกบ่ได้เจ้าเล่นอยู่นี่คือเจ้าเล่นตลกเลยได้เดี๋ยวนี้เออ
บ่ โอ้สิเศร้าดอกซั่น
มาอะไรมากินก๋วยจั๊บเหรอ
ว่าจะหลบกล้องแล้ว
โอ้ยไม่ต้องหลบแล้วหลบไม่ทันแล้วคนสวยจะมาหลบกล้องอะไรวะป้าแต่งตัวเป็นคุณนายไปหมดเนี่ย
คุณนายอะไร
ไปเก็บ ไปเก็บอันเงินดอกบ่คุณนาย
ก็คนธรรมดานี่แหละ
แน่น้องนิด ฝนตกจืนเบิดครับพี่น้องทั้งนี้ จักสิว่าจังได คือว่าเราเล็งฝนอันยังก็มีร้านคนลูกชิ้นพร้อม ปัดโถมันจะปวงเราอะไรแนวตัวนี้ มีร้านลูกชิ้นพร้อม ร้านลูกชิ้นร้านก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวบ่เปิดเปิดแต่ลูกชิ้น กินก๋วยเตี๋ยวไม่มีเลยกินก๋วยจั๊บ
ค่ะ
ใช่ไหมลูก
ค่ะ
เนี่ย กินเยอะๆอีกสักหน่อยเราก็จะได้ซ้อม
จะให้ย้าย
ลูกสาวหลานแน่ๆเนิร์ดๆคุณแม่ก็กำลังพาลูกๆกินก๋วยจั๊บกินข้าวนะครับ
โอ้ยของนั้นเจ้าใส่เนี่ยเขาเจ้าซื้อไปเขาต่างมันได้เนี่ยพูดนะครับมุ่นี่
โอ้กะนานาเข้าเจ้าก็สิว่าเที่ยวเงียนผีคือเก่าตัวเอาใส่มันหน่อยอยู่นี่
เอาเอา เอา เอา
เขาเจ้าท่านได้ไหวไหมอันนั้นไหวเพิ่นก็แยกไหวตั้งหากนี่แม่
บ่
เฮ้ยเนาะ
บ่ได้กัดแต่ข่อยเด้อกัดหัวยายปวงมาเอาโลดแม่เอ้ยข่อยสิพาเจ้าขึ้นเล่นตลกจักมืออยู่ดอกเจ้าขึ้นแน่นอนแต่ว่าเอิ้นกินก๋วยจั๊บก็ให้เว้ยไม่ใช่นี่ไปก็ดอกมิงเอ้ยมาแม่เจ้าเด้อมิงได้การได้การหยอกผู้เฒ่าม่วนดีผู้เฒ่าหยอกอะไรเนี่ยน้องรถคืออะไรอ๋อพาเต้นโอ้ผู้ใดเนาะไปง้อยอยู่หลังรถข่อยหั่นเนาะแม่นหัวอีอุ่มติไปง้อยอยู่ท้ายรถอืมเอาถ้าป่นซ้อมเต้นอยู่มีเสียงเพลงบ่ย่างไปอยู่ทางพี่ละทางโน้นมีเสียงเพลงเอาแม่มเอาแม่มอยู่ไม่ไปใกล้ไปไหนไปไหนนี่โอ้มีศาสตร์มีผ้าเต้นไว้น้องรถน้องรถโอ้เฮ็ดหยังกินเนาะแม่ครัวข่อยทั้งนี่
อ่อมไก่จ้า
บาดออมไก่
ไก่หวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะแม่แจ๋ว
อ่อมไก่ใส่ผักรวม
ออมไก่ออมไก่ ให้ลูกๆกินโอ้แผนกแม่ครัวสวัสดีค่ะน้องฟ้าตำอย่างเดียวแผนกตำตำอย่างเดียวโปกๆเลย
จักแหลกบ่แหลกติ
ตำใส่พื้นโลดมันจังบ่ฟงว่าซั่นตำใส่แค่มันฟงว่าซั่นเอาลูกเอาจวดจัดแกงไก่ว่าซั่นปาดตัวอากาศมื้อนี้แม่จังได๋มาเอาแห้งแต่อากาศร้อนเอาอีหลีมื้อนี้เมื่อคืนก็ฝนตกบางอย่างแห้งมาครบไปเนาะทีมงานข่อยเนาะสิได้ซ้อมอีกจักหน่อยนะครับอ่ะบรรยากาศในสำนักงานยามมื้อแลงนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็พอได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ในสำนักงานนะครับเนาะขออนุญาตบาดคำเด้อนะครับลงคลิปซาแน่มื้อนี้เพราะว่าเขาจะได้เข้ามานะครับเอาจังไหนจังว่ากันคลิปหน้าครับคลิปนี้โซเลกับผู้เฒ่าม่วนเฮฮาอยู่ในสำนักงานนี่แหละเฒ่าแม่นะครับอีแม่ของน้องหมิงนะครับหยอกผู้เฒ่าม่วนตัวนะครับลูกๆก็กินข้าวกินน้ำอยู่นี่ล่ะอ่ะแล้วคลิปหน้าจะว่ากันไหมพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตบัตรข้ามเอาซ้ำนี่ก่อนครับบ๊ายบายสวัสดียามมื้อแลงครับ